เดี๋ยวผมสวัสดีครับเดี๋ยวน้องแก้วครับน้องแก้วเซอร์วิสนะครับ
เอ็นฟอสฟาด
5% แล้วแบตหมดเร็วมากครับ
เป็นหมด
คิดว่าของจีนแดงครับหมดเร็วมากเลย 5% แล้ว น้องแก้วนะครับผมมาแล้วครับน้องแก้วเดินนะครับ น้องแก้ววิ่งยังครับวิ่งยังครับน้องแก้ว เจ๊อีด้วยใช่น้องแก้วจ๋าดิ แก้วจ๋า
จ๋าจ๋า
นี่น่ารักจังเลย
แต่หนูเห็นข้างๆนี้มันไม่เป็นรถข้างๆนี้เนี่ยหนูเห็น
นะเห็นข้างๆเลยเหรอจ๊ะ
สีเขียวนี่เนี่ย
ดูฉี่เรารถมาวิ่งมาแล้วนะรถวิ่งมาแล้วลูก โอเคโอเคเอาแค่นี้ก่อนมาเลยมาแก้วกลับ